ครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับทีมงานจิตอาสาของเรานะครับ วันนี้วันเปิดกระปุกนะครับ ของทีมงานกระปุกบุญนะครับ ปกติจะเปิดวันที่ยี่สิบห้าของเดือน นะครับ วันนี้เลื่อนมาเปิดวันที่ยี่สิบหกนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะครับ ทางที่ท่านที่ติดตาม ติดตาม ทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับ ของฤทธิชัยอยู่ นะครับ ทาง นะครับนี่ก็ป๋าแก้วนะครับ มาร่วมเขียนแผ่นทองตั้งแต่เช้า นะครับ วันนี้ย้ายที่นะครับ เมื่อก่อนเราเปิดกระปุกอยู่ที่ ฝั่ง
อันนี้อันนี้กระปุก
ทางโน้นนะครับวันนี้
กระปุกบุญรุ่นใหม่สีเขียว เป็นรูปแบบนี้เนี่ยสีเขียว
กระปุกบุญรุ่นใหม่ ครับ คุณลุงทองคำร่วมรักบุญประธานทีมงาน
เนี่ยนี่ นี่แบบนี้เนาะ
ครับ
ที่ลุงลุงพ่อให้มาเป็นรุ่นใหม่เป็นสีเขียว
ครับผม
ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีขาวเป็นสีเขียวทั้งหมดนะฮะ สวยไหมสวยไหมนี่แบบนี้เนาะ
ครับผม
มีลุงพ่อนะจ้าสาธุครับสาธุครับ
ครับลุงทองคำครับ วันนี้ทำไมมาเปิดวันที่ยี่สิบหกครับ
จ้า ก็พอดีมันติดวันเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องเลื่อนมาเป็น เป็นวันจันทร์วันวันอาทิตย์ยี่ห้ายี่หกวันอังคารก็มาเปิดที่นี่นะย้ายจากตรงนู้นมาเปิดที่ตรงนี้ รอให้ตรงนู้นเสร็จก่อน <laughs> จ้ะ
ตอนนั้นกำลังทำครับ
เชิญชวนเชิญชวน ผู้ที่ตั้งกระปุกไว้กลางรถจิตอาสาคุณธรรมทุกท่านไม่ว่าเป็นกระปุกบุญหรือเป็นแสงเทียนเป็นทุกๆท่านที่รับกระปุกไปนะมาเชิญชวนมาเริ่มปลุกเปิดกระปุกกันวันนี้ที่บ้านสพขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมครับก็ประธาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุณถ่ายสองคนเลยเดี๋ยว
เออถ่ายชัยด้วยนะ
ประธานทีมงาน
ให้คนเห็นหน้าเจ้าหน้าเนี่ยหนึ่งสองสาม
เออ
ครับขอบคุณลุงแก้วนะครับ
จ้าสาธุ
ติดน้ำ
ครับก็นี่แหละครับ ประธานทีมงานกระปุกบุญนะครับ คุณลุงทองคำร่วมรักบุญทางนี้นะครับเป็น
อันนี้อันลุงลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขา
เอาขวัญใจ
เลขานุการนะครับคุณวิบูลย์รอดบ้านเกาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับให้ใจได้บุญนะครับ วันนี้มาร่วมนะฮะ <coughs> เปิดกระปุกบุญนะฮะผู้ที่กำลังเปิดกระปุกบุญวันนี้นะฮะประธานอุปถัมภ์นะมีคุณนพโรจน์และก็คุณประชุมนะฮะได้มอบสลากกินแบ่งงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนให้นะฮะคนละหนึ่งฉบับนะครับ เพื่อที่จะได้ ได้รับรางวัลแล้วก็เอามาร่วมบุญกันอีกวนเวียนกันอยู่อย่างนี้นะครับ ให้ใจได้บุญครับ
ครับ ขอให้ถูกรางวัลนะครับจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับหลวงพ่อท่าน
ครับ ครับ
นะครับ ท่านเจ้าหน้าที่นะครับ ตอนนี้ก็รอสมาชิกอยู่นะครับ ก็เจ้าหน้าที่เรา
แล้ว
เตรียมเปิดกระปุกนะครับ ก็มากันหลายๆคนนะครับ ทางคณะกรรมการ คุณอธิชิตพี่เล่
ลืมอยู่บ้าน
เฮียกุ้ง นะครับ พี่พลน้องพัด ขวัญชัยนะครับพี่ตั๊ก พี่หญิงป้าหญิงนะครับป้าหญิงป้าแมวป้าพร พี่ธงชัย ด้านนี้นะครับการเงินของเรานะครับคุณพี่สำอางขันธนิธิ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
อ่าวันนี้มีลอตเตอรี่จากประธานอุปถัมภ์แจกด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ เนี่ย
ประธานอุปถัมภ์ซื้อให้เลย
มีมาแจกใครเข้ามาเปิด มาเปิดกระปุกวันนี้ได้ลอตเตอรี่ไปด้วยนะครับได้ลุ้นรางวัล ได้แล้วก็อย่าลืมต่อบุญให้ นะครับมาร่วมบุญกับกลุ่มจิตอาสาคุณธรรม สวพ เอ็ม เก้าหนึ่งเรา
นี่
นะครับจะได้ถวายให้หลวงพ่อท่าน นะครับแบ่งแบ่งบุญให้หลวงพ่อด้วยนะครับแบ่งเบาภาระให้หลวงพ่อขอบคุณคุณสำอางนะครับ ครับก็ มาร่วมเปิดกระปุกนะครับที่ สวพ เอ็ม เก้าหนึ่งนะครับทางกับข้าวก็มีมาแล้วนะครับ กับข้าวก็มาแล้ว ช่างตัดผมก็มาแล้วทั้งสองท่านเลยช่างตัดผมสวัสดีครับช่างตัดผม น้องปเต้นะครับช่างครับ ข้างหลังเนี่ย อ่าแนะนำตัวด้วยครับผม ส่วนด้านนี้พี่ธงพี่ธงพี่ธง สวัสดีครับพี่ธง อ่าพี่ธงพ่อครัว <laughs> กลัวกล้อง ขอดูกับข้าวหน่อย อ่ะต้องประทานอภัยนะครับอาจจะภาพสั่นหน่อยนึง
ต้มยำไก่
บอกว่าพี่ศิลปชัย มาแต่เช้าเลย
ไข่ดาวเด็กน้อยค่ะ
ข่าวได้เด็กน้อยอ่าน้องมาเรานะครับ
ไข่ดาวเด็ก ไข่ดาวค่ะ
มากับ
กลัวกลัวกลับหมดนี่กับข้าว
ดู นี่ค่ะโอ้โห
โอ้โหกับข้าวหลายอย่างครับวันนี้
นี่ค่ะของหวานเราค่ะ
มีขนมหวานด้วย
ค่ะ ของหวานโอ้โห
มีขนมหวาน
กลัวกลับหมดนี่เลยต้องมา
นะครับ
บวช
แต่เช้า
ข้าว
ฟักทองมันมัน หวานหวานมันมันๆค่ะ บวชฟักทองค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
โอเคครับ
เชิญเลยนะคะ เชิญทีมงานเลยค่ะ ทุกทุกท่าน
ครับ
นี่ค่ะ มาเปิดกระปุกนะคะ
วันนี้ได้รับ
จะได้ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ
ตัดผมฟรีวันนี้น้องหมามานวดด้วยนะครับถ้าใครปวดเมื่อยนะครับนวด
ทานแล้วชื่นใจค่ะ ค่ะ
มีนวด แล้วก็ตัดผม
รางวัลที่หนึ่งมีนวดมีตอกเส้นด้วยนะคะวันนี้ใครปวดเมื่อยทีมงานเชิญแวะเข้ามาได้นะคะ
ทานข้าว มี อ๋อมีตอกเส้น ครับผมวันนี้มาตั้งอยู่จุดนี้นะครับปกติเราอยู่ด้านโน้นนะครับแต่ว่าช่างติดตั้งเสากายนะครับของสวพ จุดเครื่องส่งใหม่นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ด้านข้างด้านหน้าเสาธงนะครับเข้ามาเจอเลยนะครับต้อง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับขออนุโมทนาบุญ กับทีมงานจิตอาสาคุณธรรม สวพ เอ็ม เก้าหนึ่งทีมงานกระปุกบุญ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่คณะกรรมการก็มาพร้อม นะครับ รอสมาชิกนะครับวันนี้รถติดมากครับขอบคุณครับ